พี่กาแฟสวัสดีครับ คุณทองดี อยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง FC อยู่ไม่ได้ ตอนนี้เป็นยังไงโรคกรรมโรคเวรโอ้ยป่วยออดๆแอดๆทีนี้เป็นยังไงมีความสุขไหมล่ะไม่มีความสุขเลย เพราะอะไรครับคำไปสาบงสาบานเห็นไหม สาบานในชั้นทรงชั้นศาลอย่างนั้นนี่ไปสาบานที่นั่นที่นี่ ว่าตัวเองไม่ได้กระทำว่าตัวเองไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายว่าตัวเองไม่กระทำความผิด ไปสาบานโอ้ยทีนี้เห็นไหมโรคกรรมโรคเวรไข้ป่วยอยู่นั่นนะ นะครับ มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะโรคกรรมโรคเวรเลยนะ นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ ดูถูกบุญคุณพ่อแม่ดูถูกคนนั่นคนนี้เห็นไหม นะครับ มันเราเห็นได้ชัดเลย นะครับ เราเห็นได้ชัดเจนเลย ป่วยแหละทีนี้อ่อนอ่อนแอแอแหละทีนี้ นะครับ โอ้ยทั้งขี้มูกขี้ดังแหละวันนี้ เสียงแหบเสียงแห้งเข้าไปอีกแล้วบัดนี้โอ้นั่นแหละครับพี่น้อง FC โรคกรรมโรคเวรคำสาบานไปสาบานมั่วทั่วทีปเห็นไหมไม่กลัวคำสาบานเห็นไหมล่ะ นะ ศาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ คนไม่เห็น หรือศาลไม่เห็นนุ่นเทวดาฟ้าดินเห็น ผีสางนางไม้เห็น นะครับ เป็นยังไงล่ะทีนี้ ที่ก็ถูกยึด ที่ก็ถูกยึด เงินก็ต้องเสีย รอลงอาญารอจะจำคุก2 ปีนี่เห็นไหมล่ะ นะครับ ถ้ายังปากดีอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าชาวบ้านพร้อมจิตพร้อมใจกันเป็นพยานว่าอีนี่เข้าไปบุกรุก แปลงที่สองเรียบร้อยเลย ไม่ต้องสืบอะไรยาก <laughs> ไม่ต้องสืบอะไรยาก ต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่ทนายมาเลย ผมบอกว่าเลย ถ้าบักทนายคอยเสียงนี้ เขาหมั่นไส้มาแล้วตอนนี้ มาก็กลัวครับ มาบริการมาด้วยทีนี้มึงจะไปกลัวทำไมฮะ กลัวโดนตีนเขา เอาบริการมาด้วยมากับบักกากทีนี้ โอ้ยตายแล้ว บริการก็พอเดือดเดือดด่านะครับ พี่น้อง FC นะ เอามาทำอะไร ฮะ คิดว่าจะแน่ไม่เก่งเหมือนปากพูดไง นะครับ คิดว่าจะแน่ไง อะไรนี่ ช่างตั้มไม่เห็น มันกลัวอะไรเลย มันบอกมีคนช่วยมัน มันพูดก็ช่างมันหรอกครับ มันจะช่วยพูดอะไรก็แล้วแต่หัวปอดมัน นะ แต่มันเล่นกับชาววงชาวบ้านมันอยู่ยากครับพี่มันอยู่ยาก นะ มันอยู่ยาก นะครับ ชาวบ้านก็โอย พูดออกปากเลยทีนี้ ถึงกับโอยพู้นแล้ว ถึงกับออกปากเลยครับชาวบ้านตอนนี้ มันสุดจะทนแล้ว กับพฤติกรรมของมัน มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ แล้วมันมีเงินที่ไหนเข้ามาเกี่ยวนี่ FC ของมันไง มีคนนอกไง ถ้าเล่นก็เล่นอยู่คนที่ทำร้ายมึง แต่มึงอย่าเอาชาวบ้านมายุ่งมาโยงมาเกี่ยวด้วย มันไม่แฟร์นะ อันนี้เหรอมึงแมนพอส้นตีน แมนตรงไหน แมนตรงไหน กล้าทำกล้ารับค่ะ โอ้ย แต่แม่นกล้าทำกล้ารับเนาะ ปฏิเสธเขาลงมาไม่รู้กี่ครั้ง งบประมาณหมดไม่รู้ไปเท่าไหร่ หมดกับอีนี้เยอะนะครับ งบประมาณผมบอกตรงๆ เลยนะ หมดเยอะ แต่โอ้ย ยิ้มหัวเราะดีใจทีนี้นะครับ สร้างความเดือดร้อน สร้างความวุ่นวาย ไม่เคยโทษตัวเอง ตุ๊กตาหายก็ไม่เคยโทษตัวเอง งบประมาณลงพื้นที่มันใช่เล่นๆ บ่ครับ เอางบตัวนั้นไปสร้างบ้าน ไปสร้างถนนหนทาง ไปสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์ซะดีกว่า ผมว่านะ นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นแบบนั้น อันนี้ทำไมเราถึงรู้ ที่ดินตรงนี้เป็นของโพะไง สิ่งที่เขาทำ เขารังแกพ่อพระเอก เรารู้ซึ้งเลยทีนี้ ว่ามันเป็นแบบนี้ไง มันมีเงินมาจากข้างนอกไงนะครับ มีเงินมาจากนู่น คนข้างนอกไง เพื่อมาทำร้ายพ่อพระเอกแม่นางเอกไง ในฐานะเราเป็นเจ้าของที่ดิน เราก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไปนั่นไปนี่ เราก็รู้ เข้าใจหัวอกของเขา สิ่งที่เขาโดนรังแก โดนนั่นโดนนี่ใช่ไหม นะครับ อ้าว เราโดนด้วยไง ไม่ใช่แค่พ่อพระเอกโดนคนเดียวในที่นี้ เบิง กูก็เอาด้วย เบิงที่นี่นะ กูเอาด้วยนี่ อ้าว มึงโดน มึงจะเป็นยังไง ความรู้สึกมึงจะเป็นยังไง เฮ้ย <laughs> ยิ่งหนักกว่าเขาอีกทีนี้ โวยวายทีนี้ กูไม่ยอม กูไม่ยอมตุยคนเดียว กูต้องมีคนตุยด้วย กูไม่ยอมผิดคนเดียว กูจะลากคนอื่นเข้าไปด้วย โดนลากแหเข้าไปด้วย เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นนะครับ นะครับ มันเป็นแบบนั้น อันนี้เราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เคารพคำตัดสินของศาลนะ อย่าไปหมิ่นศาลนะ นะ อย่าไปละเมิดอำนาจศาล ผมบอกไว้เลยนะ อย่าไปบอกไว้เลยนะ อย่าไปละเมิดนะครับ หนึ่ง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผมจะพูดให้ฟัง หนึ่ง เพราะมันอะไร รับสารภาพในชั้นศาลไง แล้วสิ่งที่สำคัญไม่มีการสืบไง ถ้ามันไม่รับสารภาพมันก็จะมีการสืบ นะครับ แล้วหน่วยพยัคฆภูมิก็เป็นคนขึ้นมาเบิกความทีนี้ อ้าว ความผิดมึงตรงไหน มึงเอารถเข้าไปขุดสระใช่ไหม แมคโครใช่ไหม ต้นไม้มันหายไปกี่ต้น ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุนั้น ศาลจะได้เห็นว่า โอ้ มึงทำการอุ นี่ไง ศาลท่านไม่เห็นไง เข้าใจไหม มันชิงรับสารภาพก่อน เห็นไหมล่ะ แต่มันสู้ที่ไหนทีนี้ สู้แพ่งไง เห็นไหม <coughs> เป็นแบบนั้น ก็เลยไม่มีการสืบไง เพราะมันรับสารภาพเลย นะครับ แล้วถ้ามีการสู้กัน มีการสืบพยงพยานนะ ศาลจะได้เห็นความผิดที่ชัดเจน แล้วก็จะมีภาพเข้ามานำประกอบ อีนี่พูดยังไงยังไง แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง เจ้าของเดิมพูดยังไง นี่แหละครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ เข้ามานะ ขอไปทำธุระบอก กดไลค์ดันๆ 700 ไลค์ ท่านใดยังไม่กดนะ กดไลค์เข้ามานะครับ พี่น้อง FC กดไลค์เข้ามานะ ตอนนี้นี่แหละครับ เวรกรรมมันถึงจะช้านะครับ แต่มันก็ทำงานอยู่นะครับนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีความสุขไหมล่ะ ป่วยออดๆแอดๆอยู่ เห็นไหมนะ พี่ทิตยาสวัสดีครับ เอาก็ป่วยออดๆแอดๆอยู่ เห็นไหมนะ จะตายแล้วนั่นนะ อะไรนะ แสดงว่าอีนี่มันหัวกฎหมาย เออ นะครับ พี่น้อง FC จะไม่หัวกฎหมายได้ยังไงครับ หมดกับเทวดาจะว่ามันน้อยที่ หมดเท่าไหร่ หมดกับเทวดาไม่ 200,000 300,000 นู่นเหรอ นะครับ ถ้าโดนแปลงที่สองเข้าไปนี่มึงเอ้ย ถ้าชาวบ้านเป็นพยงพยานเข้าไปอีกเรียบร้อยเลยมึง กูบอกไว้เลยนะ นะครับ ถ้าเขาขึ้นเป็นพยานว่ามึงไปบุกรุกอย่างนั้นอย่างนี้เรียบร้อยครับ ผมบอกไว้เลยนะ มึงปฏิเสธว่ามึงไม่ใช่มันไม่ได้นะ เขาไม่เชื่อหรอกคนที่อยู่นั่น เขาจะเชื่อคนที่อยู่ในพื้นที่นี่ งั้นบอกเจ้าจะไปเชื่อบอกคนนอก คนนอกที่ไปร้องเรียน ร้องก็ร้องได้ครับ แต่ว่าคุณไม่รู้พื้นที่ว่าตรงนี้เป็นของใคร ของใคร ของใคร เขารู้อยู่มาตั้งแต่นู่น รุ่นพ่อรุ่นแม่เขานู่น ว่าขี้ดินหม่องนี้ของไผ ของไผ นะ ขี้ดินตอนนี้ของไผ มาจากไผ จากไผ นั่นไง นั่นไง นะครับ มันเป็นแบบนั้น เออ